It's so bad.
การมีร้านกาแฟใกล้บ้านถือเป็นลาภอันประเสริฐ นี่ร้านนี้ใกล้มากนะก็แบบเดินมาได้เลยนะครับ มันก็จะขายพวกขนมปังกาแฟแล้วกาแฟดีด้วยมันราคาไม่แพง
กดไม่ได้วะ Whatever.
Curbside Pick Up ครับ ก็คือเราซื้อของไว้แล้วมาจอดรถ เดี๋ยวเขาก็เอามาให้ที่ Best Buy สั่งไว้ก่อน ก็สะดวกดีเหมือนกันนะ ที่เนี่ย Curbside เป็นเรื่องปกติเลยนะ แบบ grocery store เช่น Walmart หรือเนี่ยอย่าง Target อะไรเงี้ยก็ทำได้เกือบหมดเลยนะครับ รถเรนเดียร์มีหางด้วย น่ารักจังเลย <laughs> เห็นบ่อยนะ อันเนี้ย แต่ไม่เคยเห็นแบบมีหาง น่ารักจัง คือตอนเนี้ย shelf ของเล่นนะมีความโล่งครับ มันใกล้คริสต์มาสไงพวกเขาคงซื้อของเล่นให้ลูกให้หลานกันนะนะ บางอย่างก็จะหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหดูดิ ปั่นอยู่ที่ Target นะครับ ก็จะหล่อๆไปหน่อยนะ shelf ของเล่น ปั่นอยู่ที่ Michaels เป็นร้านอุปกรณ์ศิลปะนะ Michaels เนี่ยมันก็คล้ายๆกับสมใจ บี ทู เอส อย่างงี้เนาะแต่มันก็จะมีของเฉพาะเฉพาะเยอะนะครับ อย่างไหมพรมอย่างเงี้ยก็มีเป็น shelf เลยนะ แต่ป่านจะพาไปดูเฉพาะไหมพรมแล้วกัน แล้วเดี๋ยววันหลังจะพามาดูโซนอื่น มันเยอะมากอะเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะ น่าเฉพาะกรอบรูปนะ มีแบบ กรอบเกินสิบ shelf เลยนะ คือมันจะมีงาน ดี ไอ วาย หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกโซนจิวเวลรี่ ทำเทียน ลูกปัด ทำขนม scrapbook แบบหลากหลายมากครับ เดินหมดคงไม่ทัน พาดูเฉพาะตรงโซนไหมพรมดีกว่าเนาะ ป่านเป็นคนชอบถักโครเชต์นะครับ แล้วก็เป็นอาชีพแรกๆอ่ะที่ป่านทำตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำนะก็แกะไม้กับปั้นปูนอย่างเดียว แล้วนี่เป็นโซนลดราคา เออราคามันก็จะสูงกว่าที่ไทยหน่อยนึงนะ แต่ว่าบางอย่างมันก็จะหาที่ไทยไม่ได้นะครับ เช่นอย่างเงี้ย เออ เอ่ออย่างนี้นี่ก็ประมาณสิบเหรียญ สิบเหรียญก็สามร้อยก็โอเคนะ นี่เต็มเลย ก็จริงๆ ถ้าจะเยอะอีกที่หนึ่งอะ Joann กับ Hobby Lobby แต่ว่าแต่ละร้านอะมันก็จะมีของบางอย่างไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นพวกอุปกรณ์นี่ไม้อันใหญ่ ดูดิ เฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่า เข็มยักษ์ เข็มโครเชต์ยักษ์ <laughs> ตกใจทำไม ป่านมีนะอันเนี้ย <laughs> แล้วก็ เออนี่ก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ นี่โซนเย็บปักถักร้อยนะ คือคนที่เนี่ยเขาเขาถักกันเยอะเนาะ เนื่องจากมันถักอะแล้วมันได้เอาไปใช้ครับมันก็มีหน้าหนาว ซึ่งตอนนี้จริงๆก็หนาวอยู่เหมือนกันนะ ป่านกะว่าเดี๋ยวจะมาหาไหมพรมน่ารักน่ารักเอาไปทำหมวกเพิ่มดีกว่าว่าได้ใช้เกือบทุกวันเลยนะช่วงนี้ สรุปก็คือได้มาประมาณนี้ เดี๋ยวไปทำหมวกกัน ของตี้ได้อะไร ก็เป็นไหมพรมเหมือนกัน <laughs> ถักคลุมหมอนนะ อันนี้แบบถักผ้าห่มเลยอะใหญ่มากอะใหญ่กว่าหัวปานอีกอะ สรุปก็สั่งไม่จบนะครับ <laughs> สำหรับโซนไหมพรมเดี๋ยววันหลังไปใหม่ไม่ต้องห่วงได้ไปบ่อยๆอยู่แล้ว ร้านอุปกรณ์ศิลปะนี่แวะเกือบทุกอาทิตย์นะ พระป่านก็ออกจากบ้านได้แค่อาทิตย์ละครั้งนะครับ เออเลยให้ความสำคัญกับการมาซื้อของกินของใช้มากกว่า ก็เลยแบบอยู่นานไม่ได้ พอเราเลือกของที่ได้แล้วแฟนก็บอกเออไปเถอะอ่าไปไปไปอะไรเงี้ย นะเดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่ หน้าที่พ่อบ้านนะครับ เข็นรถเข็นตามภรรยา <laughs> ต้องจ่ายตังค์เอง จริงๆแบบมีพนักงานก็มีนะครับ แต่การจ่ายตังค์เองที่เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะ หมายถึงว่าเราก็เอาของมาติดเองนั่นแหละ เอ่อที่ไทยอ่ะเคยเห็นที่ก่อนมาเคยเห็นที่พารากอนนะครับ มันก็สะดวกดีนะ ก็จับใส่จับใส่ของมันก็จะมาขึ้นตรงเนี้ย บางอย่างที่เป็นผลไม้เอามาชั่งน้ำหนักตรงนี้ได้ด้วย แล้วข้อดีก็คือมันใช้คนพนักงานอะมาคุมแค่คนเดียวแบบนะ คุมเครื่องได้เกือบเป็นสิบเครื่องเลยนะ ไม่เอาอันนี้ชั่งน้ำหนัก อ่าองุ่นไม่ใช่องุ่นเชอรี่ชั่งน้ำหนัก ภรรยาชอบใช้อย่างนี้มากกว่า เพราะว่าไม่อยากให้พนักงานจับของนะครับ เพื่อลด ความเสี่ยง คือต้องเป็นเด็กปั๊ม อยู่ที่นี่ต้องเติมน้ำมันเองนะครับ แล้วก็จ่ายตังค์ตรงนี้แหละ เห็นไหม ไม่มีเด็กปั๊มเลย ทำไมไม่ออกอ่ะ โอเค <laughs> น่ารักจังเลย ก็ป่านมาอยู่ที่วัดป่าศรีถาวรนะครับ วันนี้ก็เมื่อวานหลวงพ่อวิริยังท่านเพิ่งมรณภาพ ที่นี่ก็เลยมีการทำบุญใหญ่นะ แล้วก็ญาติโยมที่เนี่ยครับ ก็ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเยอะ ก็หลวงพ่อวิริยังนี่ก็มีวัดสาขาอยู่ต่างประเทศเยอะนะครับ ก็เลยมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ต่างประเทศเยอะ เนี่ยรถจอดเต็มเลยเนาะ ก็มีการทำบุญเลี้ยงพระใหญ่กัน เกาหลีมาก นึกว่าจะหากินไม่ได้ในอเมริกาแล้วนะ จริงๆเกาหลีนี่ก็ถือว่าเป็นชาติที่แบบว่ามีซูเปอร์มาร์เก็ตมีร้านอาหารเยอะนะครับ แล้วพวกวัฒนธรรมเคป๊อปอ่ะ คนที่เนี่ยก็ฮิตนะครับป่านดูจากการแต่งตัวหรือว่าการเลือกเข้าร้าน การซื้อของใช้อะไรเงี้ย ก็รุนแรงนะ คือเราเป็นเอเชียเนอะ ป่านว่าเราถนัดกินแบบเนี้ย แล้วก็ ที่กรุงเทพอ่ะมันก็หากินง่ายนะครับ ที่เมืองไทยอะหากินง่าย ที่นี่ที่นี่จริงๆมันก็ไม่ได้หายากหรอก แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็คือมี เอ็ม วี ดูด้วย เกาหลีเกาหลี คือป่านมีความรู้สึกนะว่าชาติเอเชีย ไทย เกาหลี ญี่ปุ่น มีความรุ่มรวยทางด้านอาหารการกินน่ะ มีวัฒนธรรมการกินที่สูงส่ง เปรียบเทียบกับอาหารอเมริกันอย่างเงี้ย คือ เนี่ย <laughs> ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นอเมริกันก็คือจานเดียวชิ้นเดียวจบ เออ มันมันป่านว่ามันบ่งบอกให้เห็นว่า ประวัติศาสตร์ของอาหารของเอเชียมันค่อนข้างยาวนานอะ เหมือนแบบ กินดีอยู่ดี เป็นอีกกิจกรรมที่ป่านจะเห็นบ่อยๆนะครับสวนสาธารณะแล้วก็มีคนมานั่งมาปิกนิกพาลูกมาเล่นแล้วมันก็มีหลายสวนสาธารณะนะครับโดยเฉพาะในเมืองเนี่ยมีเยอะมากเลยเนาะเราอยู่ในที่ฮูสตันนะครับ ก็อยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก ก็คือ Levy Park โหแล้วเขาจะมีของเอาไปให้เล่นด้วยอันนี้มันเป็นแบบ checker อะเบฟ checker อันใหญ่อะ checker ก็คือหมากฮอต นี่ไงตัวเบอเริ่มเลยนี่
โอ้ยเราเอาไป
แล้วก็มีตารางเออแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาคืนนะ มีหลายเกมเลย Playing card chess
โดมิโน
มีโดมิโน
โอ้ยอยากเล่นโดมิโน
โอ้ถ้าถ้าแต่ดูจากสภาพกล่องแล้วอ่ะก็คืออยู่มานานแล้วนะป่านรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาก็รักษาของกันดีนั่นน่ะมีเด็กๆเล่นเกมแบบ
ไม่อันนี้มันเป็น
ที่เป็นมือเอาวางไว้บนสี
เอออันนั้นเป็น games card อันนี้เป็น art card
อ๋อนี่เป็นอาร์ตก็มีสมุดระบายสีนะ
เออสบายสี
เนี่ย
มันคือสมั
เออแล้วก็มีสีให้ด้วยน่ารักจัง อ๋อมีหนังสือไว้สำหรับให้อ่านด้วยนะ เฮ้ยที่ที่นั่งอันนี้ดิแบบเหมือนอยู่ชายหาดเลยนะ เออดีจัง ก็มีนิยายนะ นิตยสาร ต้นไม้บางต้นมันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ ส้มๆเลย มันก็มี dog area นะหลายๆที่ที่สวนสาธารณะมันจะมี dog area ดูดิ น่ารักจังเลย
เดินมาหา
อันนี้คือโซนหมาใหญ่
เจ้าของด้วย
อันนั้นก็โซนหมาเล็กแยกกัน แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเขาจะเนี่ยมีที่กินน้ำน้องหมาตรงนี้
เออจริงด้วย
ก็มีที่ล้างมืออะไรอย่างนี้
โอ้ยหมามาเฮ้ยมาแล้ว
ไฮ น้อง แล้วมันก็ไม่ทะเลาะกันเลยเนาะ ไอ เหมือนมันมาเจอเพื่อนนะมาเข้าสังคมอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
<laughs> น้อง ตัวนั้นน่ารักอ่ะ อ้า นี่ถือเป็นหมาใหญ่เหรอ
เฮ้ยมันตูดกันทำไมอ่ะ
เต็มเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ มีแต่ตัวแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะดูมันสมบูรณ์มากอะป่านว่าเขาแบบพามาวิ่งบ่อย มันนี่มันน่าจะเป็นโซนที่แบบว่าสามารถปล่อยสายจูงได้นะป่านไม่รู้ว่าถ้าจูงข้างนอกเขามีกฎหรือเปล่าว่า
น่าจะมี
เออต้องมีสายจูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ที่เนี่ยถ้าจะเลี้ยงหมาทีไม่ใช่ เอ้ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะถ้าจะคือที่คอนโดส่วนมากจะให้เลี้ยงได้แต่เราต้องจ่ายค่า ค่ามีหมาเพิ่มเออหลายร้อยเหรียญเหมือนกันนะ แต่ว่าหมาที่เนี่ยเขาป่านว่ามันเหมือนถูกผสมพันธุ์มาดีแล้วอะ ขนาดที่คอนโดเราเองอะ ที่อยู่อะ มีเกือบทุกห้องเลยนะแต่แบบได้ยินเสียงหมาเห่าน้อยมากๆเลย เขาก็เขาเหมือนแบบเขาเขาก็ฝึกกันด้วยนะครับ แต่ส่วนหนึ่งป่านว่าสายพันธุ์มันดีอะคือราคาเริ่มต้นในการซื้อก็ก็สูงนะ
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
แล้วก็เหมือนมีใบเกิดมีใบ cer อะไรให้เรียบร้อยประมาณว่าแบบสุขภาพดีไม่ต้องเสี่ยง นี่เป็นเอ่อ playground area นะดูดิมีที่ปีนผาจำลองด้วยมีท่อให้มุดมีที่วิ่งแปลกๆมีเนิน แต่ตอนนี้มันปิดนะครับ เนื่องจากไวรัสนั่นแหละ โหตรงนั้นน่าเล่นมากเลย เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเลย <laughs> เห็นแล้วยังอยากเข้าไปวิ่งเล่นเหมือนกันเนาะ รถ oversize load เมื่อเช้าก็มีนะแล้วมันมีรถตามหลังเหมือนกันเมื่อเช้าเลยเลนรถคันหนึ่งเนี่ยคันหน้า วิ่งทีสองเลน <laughs> แบกของใหญ่อะนะ แปลกปะตรงที่มีรถตามหลังทำไมไม่ให้รถตามหน้าวะ หรือว่าไว้เผื่อฉุกเฉินอย่างเงี้ยเหรอ
ให้คนข้างหลังรู้ไง
อืมอืม อืม รถไฟนี่คือยาวมากนะเบบลองถ่ายไปดิ ยาวเป็นกิโลเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันจะยาวแค่ไหนนะ นี่ป่านวิ่งที่ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะให้นับโบกี้แล้วกัน ป่านว่ามีเป็นร้อยนะ เพราะถ้าเราจะข้ามแยกอ่ะรอรถไฟติดทีนึงโอ้โหอย่างนาน หมดยัง
อยาก
ไม่รู้ขนอะไรอะไรเยอะแยะนะแล้วก็จะมีศิลปะตามรถไฟนะ ยาวมาก เดี๋ยวป่านจะเร่งความเร็วหน่อยนะ นี่ประมาณความเร็วประมาณร้อยกิโลต่อชั่วโมงนะครับ ยังไม่หมดอีกอ่ะ ใครนับอยู่อ่ะรู้แล้วถ้านับ นับได้เท่าไหร่บอกด้วยนะ แล้วส่วนใหญ่ก็จะยาวอย่างนี้เลยนะครับเพราะที่สังเกตนะ นี่มันก็วิ่งอยู่ด้วยนะไม่ได้จอด <laughs> คือมองไปไกลๆอ่ะป่านยังไม่เห็นหัวขบวนเลย เออ เดี๋ยวเราอย่าลืมดูทางนะเราวิ่งตรงอย่างเดียวใช่ไหม เฮ้ยป่านว่าเราจะเจอหัวขบวนแล้ว โอ้ยาวมาก